ผมจะมีแฟนแล้วครับป้า ว้าว สนุกมากปะ ที่มาทำเล่นเนี่ยคนนู้นทีคนนี้ทีแบบเนี้ย รู้ป่ะ เจ็บนะเว้ย
อย่าทำอย่างนี้ไม่ว่ากับใคร เข้าใจ ไหม ทำไมรักไม่ต้องไปทำแบบนี้ให้ใคร